สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง Eyangwa นะคะ คลิปนี้จะพาไปชมปลูกผักครั้งแรกที่ฝรั่งเศสค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราปลูกสลัดนะคะ นี่เราซื้อเป็นต้นกล้าต้นอ่อนนะคะ มาปลูกทั้งหมด 12 ต้นนะคะ เราปลูกมาเรื่อยๆ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
Après. Un petit peu. Bien. Same, same, hein. Bien. Encore un petit peu. Bien. Bien. Bon, ça, je vais laisser ça là pour l'instant, je mettrai le nom après. Ça, je les étiquettes, moi, pour donner. Ok. Ok, non.
ปลูกเสร็จแล้วค่ะ มีทั้งหมด 12 ต้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะปลูกมะเขือเทศค่ะ ต้นเล็กๆ ผลเล็กๆค่ะ ที่ใส่กับส้มตำนะคะ เราซื้อมาเป็นต้นแล้วนะคะ นี่ขุดหลุมแล้วค่ะ ขุดหลุมเสร็จก็ เตรียมเอาต้นมะเขือเทศลงหลุมได้เลยค่ะ
Ok.
อันนี้แกะพลาสติกออกก่อนนะคะ
Mais doucement, doucement. Bien.
นี่เรียบร้อย
Ok.
Oui. Tu peux, ok. Voilà. C'est proche.
Non, parce qu'après, ça pique beaucoup, là. Et après, ça, comme ça, là.
Really?
Need a place for can walking un petit peu pour arroser, là.
Mm.
Parce que ça, faut arroser là, là. The water here. Not here, là.
Oui. Mm.
Same, same, hein.
Mm.
You know?
Oui, oui, je sais, là.
Bien.
Non, non. Voilà.
Non, c'est pas droit. Pas grave.
C'est pas grave.
Mm.
Non, non, tu peux.
Non, non.
เชือกสีขาวที่เราตรึงไว้นะคะ เพื่อที่จะปลูกให้เป็นแนวตรงเป็นแนวเดียวกันนะคะ
Yeah. Faut pas aller trop loin, hein.
Juste.
Pas profond, hein.
C'est bon.
Pas profond, hein. Parce qu'après c'est pas bien. Yes. Yeah, après stop, I think the big après little. Okay, now one. Okay.
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกมะเขือเทศที่เป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะ เป็นผลเล็ก ปลูกโดยเมล็ดนะคะ เราจะลองปลูกค่ะ เพราะปลูกเป็นครั้งแรกค่ะ ว่ามันจะขึ้นไหม Yeah.
Okay, now one. Yeah. Par là. C'est bien, là, now one. Yeah. Ah, bah.
อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเตรียมขึงเชือกค่ะ เพื่อตั้งเป็นแนวตรงนะคะ อันนี้เราจะปลูกแตงกวาค่ะ
Là. For this, après same same. Parce que it's big now.
นี่เราเริ่มทำเป็นหลุมเล็กๆนะคะ เพื่อหยอดเมล็ดลงไปในหลุมนะคะ
Là.
Ok. Bien. Concombre, yeah. Yes.
นี่เราเริ่มหยอดเมล็ดแล้วนะคะ เมล็ดแตงกวานะคะ หยอดเสร็จก็กลบด้วยดินที่เราซื้อมาค่ะ มันจะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ
Bien. Ça, tige.
เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนแถวนี้เราจะปลูกถั่วค่ะ นี่เราเริ่มหยอดเมล็ดถั่วลงไปแล้วค่ะ
Inside un petit peu, là. Parce que là, non, c'est ça, là. Yes. Yes, là. Un petit peu, et après mix.
เราใส่ดินที่เป็นปุ๋ยหมักเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลบเลยค่ะ นี่เราปลูกเสร็จหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ก็จะมีสลัดนะคะ มะเขือเทศนะคะ ถั่วฝักยาว มันฝรั่งนะคะ แตงกวา แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดห่อค่ะ แล้วก็มะเขือม่วงค่ะ 3 4 5 อย่าง เดี๋ยวเรารอดูผลงานนะคะ ว่ามันจะขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ในการปลูก สุดท้ายฝากกดติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ